สบายดีพ่อแม่พี่น้องยามแมลงบ่สุขุสุคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็แรงๆเนาะนัดบ่เขามีคำพี่น้องเอ้ยสบายดีบ่เขามีน้องลาตรีเนาะ
สบายดีพี่น้อง
หลังจากที่เจอกันตั้งแต่มื้อดองเนาะพี่น้องเนาะก็เฮ็ดมาเจอเพิ่นอีกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
เฮ็ดเอาเอาแก๊สมาตั้งกัน
ได้อยู่ละพอดีพอดีแม่นอันฮักก็สิมาเจอกันอีกพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเด้อ
ได้บ่ โดย เห็นบ่
เห็นอยู่เห็นอยู่เป็นได้ๆหลังจากแล้วดองมาตั้งแต่มื้อน่ะมา
เออกันเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยบ่พอมีก็ได้พอดีว่าอันเออกึมเพิ่นนัดมามื้อนี้ก็ได้จักโมงแล้วตอนนี้ก็
แบบ เว้ารถว่าถ่าแป๊บนึง
ห้าโมงแล้วเนาะตอนนี้ก็ได้
โดย
โอ้จะฮะ
พอค่อย ค่อยมาแต่สวรรค์กินเนี่ยฝนตกเด้
โอ้
ฝนตกแห้งน้ำไหลดีไหลหยาเพิ่มเคยฮอดสวรรค์ตอนที่เจ้าอะมาอันเจ้าบอกเขาว่าเจ้ามาฮอดเซโนเนาะขอยผัดว่าฮอดไปฮอดสวรรค์
โดย โดย เอาฝนตกบ่อยู่สวรรค์
แม่นตกบังแห้งเศร้าแล้ว
วันนี้ก็ซุมเฮาก็ขี่รถมาก็30กว่ากิโลเนาะพี่น้อง
อื
30 30กว่าลักเนาะ
ม ที่แรกขนาดกันว่าเที่ยงเนาะ
โดย
แต่ว่าคือว่าเขามีจะไปใส่มาคือว่าสวย
เฮาได้แนวมาฝาก
โอ้โหย
โพดโพเนาะ
แกงหน่อไม้เพิ่นแกงหน่อไม้มาผ่าพี่น้องเอ้ยไปหาเอาเองบ่หรือว่าซื้อเอา
บ่เลยหาเลยเนาะ
ข้างเฮือนน่ะบ่ในกอน่ะบ่อ๋อ
เบิ่ง
เอาสู่ FC มึงดูค่ะไอเอสลามึงดูมันเอสลาโอ้โหแกงหน่อไม้บางใหญ่นึงแม่น
อื ม พอดีหม้อหนึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
พอดีแล้วเอสลามาสิแกงสู่เพิ่นกิน
เห็นตอนไปขอนแก่นเนาะข้อยแกงไปให้เจ้ากินเนาะ
แม่นแม่น แม่นแซ่บได้บ่เขามีโอ้บ่เขามีเขาจะบ่ละกะกะชดขวบเลยเด้
แม่นบ่
ชอบไปคือว่าเดือนหกบ่เขาไปอันขอนแก่นน่ะเดือนหยังเกาะ
เออยามยามนี่แหละ
เออยามคนลงนาเริ่ม
ยามนี่แหละ
เริ่มดำนาเข้าไปนะเริ่มดำนากึบ
โดย แม่น
อืมแป๊บเดียวเนาะพี่น้องเนาะคนเฮาอันการเวลานี่ไวได้บ่เขามีเอ้ยการเวลานี่มันหมุนไวแบบแป๊บเดียวปีหนึ่งแหละเนาะ
โดย
คือคนเฮากันซี่แหล้วเนาะต้องเฮ็ดทุกๆมื้อให้ดีเฮ็ดสร้างความดีไว้คือบ่เฮามีเฮ็ด ซุมื้อนี่ก็ถือว่าโอเคละเพราะว่าคนเฮามันอายุสั้นเนาะบ่มีเนาะ
โดย
ก็คือแบบว่าก็ดีใจที่เฮาได้เฮ็ดไปแล้วก็คือเป็นบุญอย่างหนึ่งเนาะ
แม่น
ก็ได้แนมได้แนมได้แนมได้แยงเบิ่งผลงานตัวเองพี่น้องเอ้ย
ได้เบิ่งได้พี่น้องเนาะเพราะว่าครั้งหนึ่งเราก็ได้ออกโทรทัศน์เนาะ
แม่น แม่นแล้วก็
ได้ออกทีวีอะนะ
ข่อยกลับไปอันยอดเบิ่งคลิปซับพิมพ์มื้อเช้านี่นั่นแม่ซีพิมพ์นั่นไปเห็นท้องเราตอนข่อยไปหาเราใหม่ๆอยู่อะน่ะท้องเหลือมงๆ
โดย
โอ้ยว่ะบุญวาสนาคือเอ้ยซาลาเว้าหั้นแหล้วว่าคะแนนบ่ฮอดมือก็บ่บ่บ่ฮอดมือก็คือได้ได้ปาดได้ผ่านะ
แม่น บัดนี้บัดนี้สาวบัวบ่บัดนี้ฮะ
ก็เพิ่นก็
เป็นแนวใดเห็นเห็นเจ้าลงคลิปอยู่
หลังจากที่ฟอกไตแล้วแล้วก็โยบได้บ่มีโยบเบิด้
โอ
แข้งขานี่ก็โยบจนเห็นแต่กระดูกเด้
อยู่อยู่สวรรค์นี่บ่
แม่นฟอกอยู่สวรรค์โรงหมอนานาชาติแต่ว่ามื้อนั้นน่ะข่อยไปอันมื้อข่อยโทรหาเจ้าน่ะข่อยพาเราไปเปิดเส้นเจ้าผัดยากอัน เตรียมงานน้องราตรีเนาะ
โดยโดย
กี้ไปส่วนไปเป็นหมู่อยู่บัดโอ้เราบัดอันค่าอันน่ะเฮ็ดอันงานดอกงานดองข่อยก็เลยแบบ
เออแม่น
บ่ได้ชวนเจ้า
ช่วงนี้ก็บ่เห็นบ่พอมีไปกับเอื้อยเนาะพี่น้องแต่แต่ก็แชตกันหาแบบคือคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ
แม่นต่างคนก็ แม่นหยอกกันอยู่พี่น้องว่าหยอกกันด่ากันตามประสาพี่น้องหั้นแหละ
แม่น ตามประสาแหละพี่น้อง
อันมื้อน่ะก็มื้อไปงานดองเพิ่นก็เว้าใส่เพิ่นอยู่สิบ่ไปซะบ่ว่าร้อนเว้าหยอกเพิ่น
แม่น
สุดท้ายก็ไปคือเก่าเนาะพี่น้อง
ก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องขอบบุญขอบคุณเนาะทีมงานเอื้อยกึ้มสุผู้สุคนพี่น้องมื้อนั้นน่ะม่วนแฮง
อืม อืมแม่นม่วน
5 โมงบ่จั่งพากันมา
แม่แป้งว่า
ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
ม่วนม่วนม่วนเพิ่นว่าม่วนสุดๆเลยเพิ่นแต่เสียดายแต่อย่างนี้ร้อนมากเพิ่นว่า
แม่น
กับกับสไตล์งานแบบบ้านๆเฮามันก็กินธรรมชาติพี่น้องมันอาอากาศร้อนแรงอีหลีมื้อนั้นเนาะ
อันอื่นดีเบิดเสียแต่ร้อน
แม่นแม่นร้อนแรงแบบอู้ยพี่น้องเสื้อจนเปียก
แม่น
เซากึมจนเด็กถอดสุดไหมอันคางานหลังจากคนเมื่อเบิดยัง
ดี
ยังกิน
ดีใจหลายเนาะที่ว่าทีมงานเจ๊กึมเพิ่นไปเบิดทุกคนเลยพี่น้อง
มื้อน่ะสิมีอันแม่แป้งแล้วก็เป็นคุณครูอันอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเพิ่นมาเพิ่นมาเที่ยวแล้วก็มีอ่าแม่อันหนึ่งเพิ่นเป็นอ่าพยาบาลพยาบาลแบบดูแลคนป่วยโรคจิตเวชนะ
โอ้ โดยโดย
เราก็ดีเป็นคุณหมอเราก็มาหลิ้นแล้วก็โอ้ม่วนสนุกสนุกเพิ่นว่า
แม่น
ก็แบบเออแบบคือน้องราตรีเป็นคนแบบบุญมีเนาะโชคดีที่ว่า มีแต่คุณหมอคุณครูระดับสูงได้มามางานน่ะ คือพี่ลุงเราก็เป็นอ่าผู้จัดการเนาะผู้จัดการภาคอ่าจังหวัดมุกดาหารที่ว่าขายประกัน
แม่น โดยโดยแม่นแม่น
แม่นคือแบบว่าเออก็ดีใจนำน้องเพิ่นที่ว่า แขกห่างไกลประเทศไทยมาแสดงความยินดีเนาะ
มาหลายพี่น้อง
แม่นแสดงความยิยินดีอันแทนพี่น้อง FC <laughs> ขนาดเซากึมถ่ายคลิปเล่นๆฮู้ว่าอั่นผัวพี่ลุงเพิ่นแกล้งกล้องจนตาลายเนาะก็มีพี่ก็มี FC มาเบิ่งเป็นหมื่นพู้นแหละ
โอ
แบบเออข้ อบคุณที่ FC ให้ให้ให้การติดตามอย่างดีเนาะแล้วก็
โดย
แล้วก็ยินดีกับน้องราตรีเด้อเพิ่นว่าให้ให้อ่า
มีครอบครัวแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะน้องสาวก็ได้
แม่น อ่า ยินดีกับน้องราตรีให้อันหยังเกาะให้อ่าอันหยังเกาะเพิ่นอวยพรให้หลายสุดแล้วเพิ่นอวยพรน้องราตรีเนาะยินดีด้วยยินดีด้วยเพิ่นก็ว่า อันเฮ็ดได้คือว่าเดี๋ยวสิถามไปพ้อกันอยู่ไสกับผู้บ่าว
ก็มีเจอกันแบบหน้าต่อหน้าเลยนี่แหละ
อยู่ไส
อยู่ อั่น เพราะว่าเอื้อยเพิ่นอยู่บ้านธาตุตอนแรกนะ
อ
อยู่แถวบ้านืธาตุดิน ดินจัดสรรบ่เพิ่นเอิ้น
ม
แม่นดินจัดสรร
แม่น
น้องราตรีค่ะเพิ่นแต่งงานนี่สวยขึ้นได้หน้าคือว่าใสๆเนาะเพิ่นเนาะอืมหรือว่าเป็นจั่งใดหรือว่ากำลังมีความรักบ่คือว่าหน้าใสหน้าเต็มแท้บ่อื
ช่วงนี้ก็แบบบ่ได้ค่อย อั่น ออกอันนั้นปานใดแบบอยู่แต่เรือนหั้นนะเฮ็ดเวียกอยู่เรือนแหืน่
อ มอัน อันพอดีว่ามื้อนี้ก็คือว่าเอื้อยสละเพิ่นนั่นเพิ่นว่าว่ามื้อนั้นว่าที่แรกว่าบ่ฮู้ว่าเซากึมว่าสิไปงานเพิ่นว่าคันฮู้ว่าไปเพิ่นก็สิฝากมาแต่มื้อนั้น
โดยโดย
แต่ว่าเพิ่นก็ว่าบ่เป็นหยังฝากเดี๋ยวช่วยย้อนหลังก็ได้เพราะเพิ่นก็ติดตามอันน้องราตรีกับน้องพามีตั้งแต
โดยขอ่บคุณหลายๆเด้อเนาะที่เอื้อย
แม่น
ที่ว่าช่วยพวกน้องมาตลอดเนาะตั้งแต่อยู่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ยแต่สมัยบุกเบิกอันแม่ชีพิมพ์เนาะก็เพิ่นเป็นคนอ่าที่ว่าตัวตั้งตัวตีเนาะชี้นำให้ซุมเราไปປິ່นปัวพี่น้องแต่จากทุกมื้อนี้เนาะพี่เพิ่นก็ยังคิดเห็นบุญคุณน้องเนาะคนนี้พี่น้องแล้วก็ช่วยเหลืออันอันครอบครัวบ่าวพามีแล้วก็น้องราตรีมา
แม่นแม่น แม่นแม่น ชี้นำแม่น แม่นแม่น อืม
ผ่านทางสาวกึ้มเนาะพี่น้องก็ดีใจหลาย
เพิ่น แม่นเพิ่นติดตามเจ้าตั้งแต่นำคลิปบ่เตียงพุ่นแต่เจ้าเจ้าบ่มีหยังแต่เจ้าทุกข์ยากพุ่นแต่ว่าแต่ว่าช่วงนั้นเพิ่นยังบ่ได้เข้ามาช่วยเหลือคนเพิ่นก็เบิ่งอยู่จนเพิ่นมาติดตามช่องข้อยแล้วเพิ่นก็มาติดตามเพิ่นช่วยเหลือทางข้อยแบบคล้ายว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็สิแบบถูกชะตาของไผของมันเนาะเพิ่นก็มาติดตามทางนี้แล้วก็เพิ่นก็เบิ่งผลงานมาตลอดตั้งแต่เจ้าโอ้ยยังแต่แต่เผาถ่านพู้นแหละ
โดย โอ้ โดย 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 แต่เผาถ่านในสมัย YouTube เนาะ
แม่นแม่นแล้วก็เห็นว่า
โดย
โอ้น้องราตรีกับน้องบะมีเป็นคนขยันแล้วก็อ่อนน้อม แบบว่า คือจั่งเจ้านี่เพิ่นว่าเออสังเกตเบิ่งตั้งแต่ คนที่ว่าถูกช่วยเหลือมานี่เรือนซานนี่มีแต่เจ้าแบบเป็นคนแบบว่าสะอาดสะอ้างเนาะปัดกวาดเรือนซานเรือนแบบสะอาดเรือนแบบบ่รกเพิ่นว่า
ก็ปัดกวาดไปซั้นแหละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นช่วยเรา เราก็อันใดที่มันงามเราก็อยากปัวแปลงเนาะ
อืมอืม
ปกติก็จะเป็นเรือนไม้คือเรือนเราแต่กี้เจ้าไปถ่ายครั้งแรกเนาะแต่กี้
อื ม อืมๆๆ
ก็
เรือนไม้ชั้นเดียวเนาะ
ชั้นเดียวแล้วผู้ใหญ่เพิ่นต่อเติมให้เราก็
แม่ อืม
เก็บห้าเก็บสิบ
เงินอยู่ถอก YouTube นำเลยเนาะ
แม่น
มาต่อเติมแม่นบ่
ต่อเติมใส่เพดงเพดานทาสีหยังต่างต่างหั้นนะ
อืม อืมๆ อื
ก็เบิดหลายเติบอยู่เดะเฮ็ดเฮ็ดใหม่ก็ได้
ม อืมหั้นแหล้วยังว่าข้อยอั่นไปมื้อนั้นโอ้ตัวเองว่าเรือนเพิ่นก็ปูกะหลอกกะโหลข้อยไปแต่กี้บ่ได้มีหยังเนาะ
บ่มีแต่กี้นะ
มีแต่ชั้นเดียวแล้วก็เออตัวเองว่าเออคักอยู่ใหญ่กว้างเติบว่ะแล้วก็
แม่น
เพิ่นว่าเห็นน้องราตรีกับน้องพามีเป็นคนขยันตุดุถางหญ้าปลูกนั่นปลูกนี่เรือนซานก็สะอาดสะอ้างเราสังเกตแบบตั้งแต่ YouTube ไปช่วยหลายคนแบบเฮ็ดแล้วแล้วก็บ่บ่บ่ปัดบ่กวาดรกเรื้อนะเราก็เลยแบบว่าเออแบบ
โดย
แบบว่ามองว่าเออน้องราตรีนี่ดุขยันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเรือนนำซานเมี้ยนมัดเพิ่นว่า
โดย
ก็แสดงความยินดีนำที่แบบว่าอันได้เป็นอ่ามีครอบมีครัวเนาะก็
เป็นเจ้าสาวบ่
แม่นก็สร้างครอบสร้างครัวก็ขอให้แล้วเราก็ฝากบอกมาเอ้ยฮักให้แพงกันเราว่าบ่ให้ผิดให้เลวกันเด้อเราว่าอันกับลูกกับผัวก็ฮักให้แพงกันมีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากัน
โดย ก็ก็ดีใจเนาะในนามเราเป็นอ้ายก็ส่ำพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย
แม่น อืม
น้องสาวมีครอบมีครัวแล้วก็หันใจม่วนแม่นบ่
อืมแม่นๆ
คืออย่างเช่นเนาะเอื้อกึ้มเพิ่นชวนไปหั้นไปนี่ก็ยังยังไปนำได้เนาะเราบ่มีบ่อนห่วงเดะ
อืม อืมๆแม่น
อย่างเก่งก็ยังว่ามีผัวเพิ่นอยู่เนาะแฟนเพิ่นอยู่หั้นนะ
อืม แม่นเขาปะไปไสก็ยากอยู่เนาะ
แม่น
ถ้าสมมุติว่าอยู่แต่แม่เฒ่าสองคนเนาะ
แม่น
เรือนบัดอยู่ในป่าพี่น้องเอ้ย
แม่นแหละ
แบบอู้ยเข้าไปพิจารณาไหนๆบ้านงานดองงูเข้างูเข้าบ่เสร็จว่ะรถพิจารณาสิคาเลยเนาะว่ารถ
ยังไคได้ซุเจ้ายังจื้อเนาะไปเจ้ายังจื้อโอ
จื่ออยู่มันมีป้ายเด้มีป้ายเข้าไปเข้าไปแล้วก็
้ โดย
เออแบบข้อยข้อยก็ย้านรถพิจารณาเข้าบ่ได้ทีแรกเพราะว่ามันรถเตี้ยเนาะว่าสิมารถข้อยคันเดียวมันก็หกคนหกคนเจ็ดคนมันสิบ่เบิดกันว่ะ
แม่น โดย
ก็เลยอั่นมามาต่างหากมามาคนละคันมากันสองคันกัน
รถบักงามๆอยู่เนาะลุยป่าเลยแม่นบ่
แม่นคือแบบว่า
โดย
กับซุเฮาก็คือกับพี่จีน่าก็อันติดต่อแบบเป็นพี่เป็นน้องฮักแพงกัน
โดยโดย
เคยช่วยเหลือแหละพี่น้องแบบไปพักเรือนเพิ่นตั้งแต่เพิ่นช่วยน้องมะนอกมะนาวพู้นแหละก็ฮักแพงกันแบ่งปันช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็ก็เลยมีสายใยผูกพันกันเนาะแล้วเพิ่นก็มาคือจั่งแบบ
แม่นแม่น โดย แม่น
ถ้าสมมุติว่าบ่บ่บ่ฮักแพงกันอีหลีหรอเพิ่นก็บ่ข้ามไปเดะบ่ข้ามมาเดะพี่น้องเพราะว่า
แม่นแม่น
อ่าค่าค่าข้ามค่าหยังก็เบิดเป็นพันบาทเนาะแล้วก็แต่เพิ่นนั้นคือจะว่าเออ
แม่น
เขาเอิ้นว่าความสนิทความฮักแพงกันก็เลยต้องต้องมากับเจลุงนี่นะอันนี้คือแบบว่าก็ดีใจที่ว่าเพิ่นเห็นความสำคัญของน้องสองคนเนาะ
แม่นแหละ โดย โดย
เพราะว่าคือฮู้แหละพี่น้องเอ้ยน้องราตรีกับน้องพามีก็กำพร้าเนาะ
แม่น
ฐานะก็บ่มีไผล่ะสิมานับญาติกับเขาแม่นบ่น้องพามี
แม่นพี่น้อง
อันนั้นเพิ่นก็เป็นเจจีน่าเพราะว่าเออ คุณครูคุณหมอเพราะว่าก็คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่เอ่อน้องพามีมีก็อันนั้นแหละเพิ่นก็ยังมียังดีอยู่มีคนฮักแพง
แม่น
มีเอื้อยมีอ้ายก็ก็ดีใจนำ
ก็ ก็ขอบบุญขอบคุณเนาะพี่น้อง มื้องานก็มากหน้าหลายตาก็แขกหลายอีหลีพี่น้อง บัตรเชิญร้อยกว่าก็มาเบิดทุกคนเลยเนาะ
อืม
บัตรเชิญ150ก็มา
ตายจักบัด
อ่า บ่หลายประมาณ10นี่แหละ
อื ม
โดย
อืมโอ้
ส่วนหลายก็มีแต่ผู้มา
แสดงว่าบัตรบ่ตายเนาะ
โดย
ทำอากาศบ่ร้อนแฮ่งสิคักแฮ่งสิม่วนกว่านี้เนาะ
ถ้าว่าเพิ่น ถ้าว่าเพิ่น อั่น บ่มาเพิ่นก็โอนช่วยหั้นนะ
อืมฝากคืนเนาะ อืมๆแม่นๆๆ
โดย แต่ก็ดีใจที่ว่าเพิ่นมาร่วมงานน้องสาว
อืมฆ่างัวจักโตหมดบ่ได้ฆ่าบ่
แต่ก็ อ่า บ่ บ่ได้อันนั้น เพราะมีแต่ซื้อเอา
เออก็ดีคือกันเราบ่ต้องฆ่าบ่ต้องล้มงัวล้มควาย
เพราะว่าน้องเพิ่นว่าเป็นงานที่ว่ามงคล เราบ่อยากอั่น
อืม
สัตว์หั้นนะ มีแต่ซื้อ
แม่นๆๆๆ
ซื้อซี้นอยู่ตลาดเอา
เออก็ก็ก็ม่วนพี่น้องเอ้ยจนบ่อยากเมือพู้นล่ะจนว่า
โดย
รำวงก็เขาเจ้ามีหม้องไปอีกเนาะนักร้องเขาเจ้ามีหม้องรับงานเขาว่าไปก็เด้อกึมไว้เขาว่าเขาเลยไปมื้อนั้นเขาไปปะเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น แม่นแม่น จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ๋ย ก็ม่วนหลายแล้วก็พอดีเสร็จสมบูรณ์
จนมื้อน่ะข้อยมาแล้วก็ถ่ายรูปนำเพิ่นแต่โป้เดียวนางนางราตรีเพิ่นถูกจองโตหลายคนมีแต่คนจองโตถ่ายจนแบบมาเบิ่งโอ๊ย2-3รูปหนึ่งอันนี้เขาบ่คักซ้ำว่าแบบภาพบ่จูใจบ่ได้คือว่าอะไรแบบ
โดย โดย
ไผก็ญาดกันถ่ายเนาะมื้อนั้นเนาะไผก็แบบญาดกันถ่ายกับผู้สาวกับเจ้าบ่าวหั้นนะขนาดเซากึมมาฮอดเกือบเที่ยงพี่น้องมื้อนั้นจนผูกแขนแล้วเนาะ
เพราะว่าเราก็จนบ่มีเวลาฮอดนั่งนำไผมื้อนั้นน่ะ เพราะว่าแขกหลายเนาะ
อืม
เราผัดบ่หลายคนแหน่หั้นนะเว้าแล้วก็ดาย
แม่นๆๆก็ยังดีเดะแบบว่า ยังเฮ็ดได้โอเคหั้นนะแบบก็บ่มีไผแต่คือว่าแหละก็รู้ว่าไผก็ยากเนาะ
อันนี้อันนี้หาเตรียมไว้ตั้งแต่เดือนสี่
พอซ อืม
เดือนสี่
เพราะว่าพอ
เตรียมไว้
พอเซากึมมันเคยเฮ็ดงานก็ยากพอสมควรยากอยู่เดะ
โดย
น้องราตรีก็สวยจนจื้อบ่ได้
โดย
อืม ไปเด้น้องราตรีความรู้สึกตอนนี้
ลองบอกเบิ่งดูหั้นน้องราตรี ความรู้สึกที่ว่ามีครอบครัวแหละ
แม่นยากบ่หรือง่ายหรือสบาย
ก็ธรรมดา
กำลังเริ่มแรกว่าแล้วก็ได้
เออ
ก็ยังบ่ทันแบบเป็นหยังเพราะว่าเรายังบ่ทันมีลูกอิหยังหั้นนะ
อืมมันยังบ่รู้เนาะ
ก็ต้องตอนนั้น แม่น
ก็บ่เป็นหยังก็มีแต่
อันนี้ก็ธรรมดาเพราะว่าเรายังบ่ทันมีภาระ
อืมก็บ่เป็นหยังก็มีแต่ให้อดทนเอากันแหละเด้อมีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากันคือไอ้ซาร่าเว้าหั้นแหละไอ้ซาร่าก็ฝากฝากมาส่ำนี้แล้วก็สิมอบเงินให้เพิ่นเลยเนาะพี่น้องอย่าเพิ่นคำทางเมือเนาะเพิ่นสิเมือสวรรค์พุ่นเด้อบัดนี้
เมือสวรรค์พู้นแหล้วพี่น้องเอ๋ย
อืม เพิ่นฝากมาหั่น40เหรียญเพิ่นว่าน้ำใจนำของเพิ่นเพิ่นว่าฝากมาให้
โดยโดย
ให้อันน่ะฮักแพงกันบ่ให้ผิดให้เถียงกันใส่แล้วเนาะเงินสกุลกับพี่น้องเอ้ยว้ายพออยู่บ่หาหาเงินก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นเพิ่นยังบ่ได้ฝากดอกอันเอื้อยให้ก่อนเพราะว่าอันเพิ่นสิฝากมาบัดเดียวเพราะว่าเพิ่นก็
โอ้ โดยโดย
เพิ่นช่วยอันเพิ่นดูแลชาวบัวคุมื้อนี้ก็ภาระใจเพิ่นก็ให้โอ้ยว่าโอ้ยให้เอื้อยสลาอยู่ดีมีแรงเด้อเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งเนาะ
แม่นแหละ
อันนี้ก็เพิ่นก็เบิ่งแยงเฮาอยู่ห่างหั้นแหละคือเฮาอยู่ดีมีแรงอยู่เฮาบ่ได้เป็นหยังเพิ่นก็ช่วยส่ำนี้ช่วยคือน้องราตรีน้องพามีนี่เทื่อบ่บ่ได้มื้อหน้ามื้อในคันเฮามีเวียกจำเป็นเฮาก็สิขอความช่วยเหลือเพิ่นกันแหล้วพามีเอ้ย
แม่นแม่น แม่นแหล้วเนาะยังส่องบ่เห็นพี่น้องเอ้ย
แม่นน้องน้องพามีน้องราตรีเพิ่นก็บ่เคยบ่ได้เคยว่าเอออยากคนนั้นช่วยผู้นี้ช่วยแต่เพิ่นก็เพิ่นก็อยู่ดีมีแรงอยู่ก็บ่เป็นหยัง
โดย
แต่ผ่านมาก็มีแต่ผู้ใหญ่ช่วยถือว่าบุญแล้วน้องพามีเนาะ
แม่นเพิ่นช่วยมาตลอดพี่น้องเอ้ยบ่ประมาทบุญคุณเพิ่นเนาะ
แม่นพระที่น้องพามีเรามาฮอดจุดนี้ก็ญ้อนผู้ใหญ่ใจดีญ้อน FC ทุกคนนั่นแหละเราก็บ่บ่เคยประมาทบุญคุณไผเนาะอะเซากึมก็สิมอบเงินเนาะ800,000แล้วก็ให้น้องราตรีขอบขอบบุญขอบคุณเอื้อยสลา
แม่น โดย
800,000
อ่าทางเอื้อยซาร่าเด้อล่ะติเด้อเพิ่นอยู่ต่างประเทศเนาะ
แม่นแม่นเพิ่นอยู่ต่างประเทศ
โดย
โดยเนาะน้องลาตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณทางเอื้อยซาร่าเพิ่นหลายๆเด้อที่เพิ่นฝากเงินมาผูกแขนเนาะโดยงานแต่งก็ขอขอบใจให้เอื้อยหลายๆขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อสุขภาพร่างกายเข้มแข็ง ให้เอื้อยอายุมั่นขวัญยืนเด้อฝากมาให้น้องส่ำนี้ก็ขอให้กลับคืนไปหาเอื้อยร้อยเท่าพันเท่าเด้อเอื้อยเด้อสา
อ่า
ธุโดย
มีโอกาสปีหน้าก็คือสิได้ไปหลิ้นนำกัน มาหาน้องราตรีอยู่ป่าไผ่ไปละแกงหน่อไม้สู่เรากินเนาะปีหน้าเนาะ
อย่าลืมเด้เนาะหน่อไม้นี่เนาะ
แม่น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 โอ้ยมื้ออื่นก็สิมาแกงอยู่ห้านกินอยู่ห้านพี่น้องเอ้ยอะ
น้ำใจ
โอ้โหย
อันคิดเห็นอันไปขอนแก่นเนาะ
แม่นแม่นแม่นยามฝนมาสิแหละคิดค่อยเด้พามีเอ้ยเข้าว่าไปไทยบ่ได้คิดค่อย
มึงเด้อพี่เอ้ยพี่แซ่บแต่ได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นย่องตัวเองเด้
เอาเด้อ โอเคพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สเซากึมกับน้องราตรีกับบ่าวมีกับสิได้ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าสบายด
โดย ขอบคุณหลาย ๆเด้อ สบาย
ี